ป้าแตนก็มาด้วยนะครับวันนี้ เสียงปรบมือให้กับป้าแตนนิดนึงครับ ขอความกรุณาจับมืออย่างเดียวกรุณาอย่าดึงแหวนและสร้อยลงไปด้วยนะครับ
ช่วยขยับรถสักนิดหนึ่งนะครับขอบคุณครับ นี่ เอฟ ซี ลุงพลนะครับผมนะ ได้คุยกันอีกนานนะครับผมเพราะว่าลุงพลยังไม่กลับนะครับผมนะยังอยู่อีกนานนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกกำลังใจ ผมเชื่อว่าคนไทยเรา ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับ ขอขอบพระคุณมากนะครับทุกกำลังใจที่เข้ามา ให้กำลังใจผมถึงหน้าเวทีนะครับขอบพระคุณมากนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ ผมลุงพล ก็ขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครองทุกๆท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวัฒนะสุขภาละนะครับผมไปที่ไหนผมก็จะอธิษฐานอย่างนี้ตลอดนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป ด้วย ทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุสาธุ